สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะ วันนี้นะคะ แดงจะมาชวนทุกคนทำพริกแกงเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของภาคใต้นะคะ แดงก็เป็นคนใต้ค่ะ เนี่ยวันนี้ใส่ผ้าปาเต๊ะมาเลยค่ะ ทำยังไงไอ้พริกแกงเหลืองเนี่ยรสเข้มข้นแล้วก็อร่อย ไปดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างไปค่ะ ส่วนผสมที่จะใช้มีดังนี้นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นพริกแดงจินดาสดนะคะ หกสิบ กรัมค่ะ แล้วก็พริกแดงแห้งอีก สิบ กรัมค่ะ ถ้าใครต้องการให้เผ็ด เผ็ดร้อนมากกว่านี้นะคะ ก็ใช้พริกกะเหรี่ยงแทนได้นะคะ แล้วก็กระเทียมไทย ยี่สิบ กรัม หอมแดง ห้าสิบ กรัม กะปิ ห้าสิบ กรัม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้น ยี่สิบ กรัมค่ะ และเกลือนิดหน่อยค่ะ เริ่มจากหั่นหอมแดง หอมแดงนี่เราต้องหั่นนะคะ ถ้าเราไม่หั่นนี่ตำยากค่ะ เดี๋ยวแดงจะหั่นให้หมดนะคะ แล้วต่อด้วยหั่นพริก พริกแดงจินดาสดนะคะ แล้วก็พริกแดงแห้งค่ะ อันนี้ก็ต้องหั่นเช่นกันค่ะ ถ้าไม่หั่นก็จะตำยากค่ะ เดี๋ยวแดงจะหั่นให้หมดนะคะ แล้วก็หั่นขมิ้นค่ะ ต้องหาพลาสติกมารองนะคะ เพราะว่าสีของขมิ้นนี่จะทำให้เขียงที่รองหั่นของเราติดสีแล้วล้างออกยากนะคะ อันนี้ทุกอย่างนี่แดงล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเอาส่วนผสมทุกอย่างตำเลยค่ะ เริ่มจากใส่พริกก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยขมิ้นค่ะ หอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือค่ะ จะจะตำทุกอย่างพร้อมกันนะคะ รสชาติเขาก็จะได้นิ่งนะคะ ไม่โดดไปทางใดทางหนึ่งค่ะ เริ่มตำกันเลยค่ะ ตำมาสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ แดงตำประมาณนี้นะคะ แดงไม่ต้องการให้ละเอียดมาก เพราะถ้ายิ่งละเอียดมากก็ยิ่งเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวเติมกะปิค่ะ เติมกะปิ ห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้เป็นกะปิกุ้งอย่างดีเลยค่ะ มีเกลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราไม่ต้องตำแรงนะคะ เราคลุกๆผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวก็จะกระเด็นนะคะ ถ้าตำแรง แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตักพักไว้ก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่แกงนะคะ เราก็ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ได้นะคะ ไว้ได้หลายวันค่ะ แต่ถ้าแกงก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ พริกแกงเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แดงเอาไปชั่งดูได้สองร้อยกรัมนะคะ พอแกงพอดีเลยค่ะ แกงได้หม้อใหญ่ๆพอดีค่ะ แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ เคล็ดลับในการทำพริกแกงเหลืองให้อร่อยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการเลือกพริกค่ะ พริกสดนี่ก็ต้องสดจริงๆนะคะ แล้วก็พริกแห้งนี่ต้องไม่เป็นเชื้อราไม่มีดำๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้น้ำแกงใสนะคะ ก็ใส่พริกสดเยอะๆ ให้น้ำแกงข้นก็ใส่พริกแดงแห้งเยอะๆ หรือว่าต้องการเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่พริกกะเหรี่ยงก็ได้ค่ะ แล้วก็แนะนำให้ใช้กระเทียมไทยนะคะ และที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือขมิ้นค่ะ ขมิ้นนี่เราใส่พอประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไป ถ้าใส่เยอะเกินไปนี่ก็จะทำให้แกงเราเหม็นขมิ้นค่ะ พริกแกงหรือเครื่องแกงเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากทานก็ทำตามสูตรแดงได้เลยค่ะ รสชาติรับรองว่า แซ่บนะคะ หรือว่าอร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe แดงด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของแดง จะมี เคล็ดลับ และก็เนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ